ทำงานด้านนี้ผมต้องรอบรู้ทุกเรื่องค่ะ
แต่ไม่รู้สึกเบื่อเพราะสนุกกับงานตลอดค่ะ ผู้หญิงยุคใหม่สมัยนี้ไม่ได้เป็นแค่แม่บ้าน ดังนั้น working woman อย่างเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น และต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะทำอย่างไรล่ะคะ ก็ออกกำลังกายไงคะ มีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น และกินอาหารที่มีประโยชน์ยังไงล่ะคะ เคยได้ยินไหม You are what you eat
และสิ่งดีๆเพื่อตัวเองอย่าง Narcisse ยังไงล่ะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Narcisse ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญ 5 ชนิด
มาเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ใส่ใจทั้งความสวยงามและสุขภาพที่ดี พร้อมรับสิ่งใหม่ๆในทุกวันนะคะ
พิเศษวันนี้ Narcisse 1 กล่องมูลค่า 1,800 บาทเท่านั้นสำหรับ 30 สายแรกแถมฟรี Narcisse กล่องเล็ก 10 แคปซูลมูลค่า 650 บาท โทร 0875104888 และ 0875104999 ตลอด 24 ชั่วโมง จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายการสวยด้วย Narcisse นะคะ มาพบกับแพทแล้วก็พิธีกรสาวสวยของเราค่ะพี่เต๋าค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีด้วยค
ค่ะโอ้โ
นะแล้วก็คุณบุ๋มป่นัดดา
ะ
ห
วงผู้ดีนะฮะ
ใช่อันนี้สาวสวยของเราต้องพูดทีหลังเพราะว่าสวยกว่า
เบื่อ
อะไรอ่ะ
ตลอด
เบื่อ จะเอามาทำไมเอามาฆ่าฉันเนี่ย
อะไรของแก
ก็สวยพร้อมกันไงคะมาด้วยกันสวยด้วยก
อะไรนะคะ
ไม่ก็
ัน
น้องกระเทยคนอื่นเขาไม่สามารถมานั่งตรงนี้ได้ไงแกฆ่าเขาหมดแล้วอะ
ค่ะ อย่าใช้คำว่ากระเทยพี่บุ๋ม
อ่ะ
สาวประเภทสอง
ต้องใช้ว่าผู้หญิงไม่เต้สองก็ไม่เอาผู้หญิงมีเกียร์
อุ้ยตายแล้วตาย
ได้ไหมมีเกียร์
ชัดเจน
นะยังมีเกียร์อยู่แล้วก็ไม่เพ้อด้วย
แมวพี่บุ๋มเขามาทั้งทีเขามีอะไรดีๆมาฝากน้องๆตลอ่ดอยู่เสมอ
ใช ช่วงนี้ผอมลงด้วยช่วงนี้ทำงานถ่ายแบบ
ฮ่า แน่ใจเหรอครับว่าผอมลง
โอ้โห
ผอมลง
ถ้าหนูผอมหนูได้อย่างพี่บุ๋มหนูอยากจะผอมบ้างอะไร
ดูดิ
เออ
บ้างนะ
เนี่ยไงเนี่ยผอมลง
เออนะฮะ
หน้าท้องลงหมดแล้ว เออคุณติ๊งโน้ตบอกผอมลงเกินไปแล้วเนี่ยผอมจนนมโตหมดแล้วเอ๊ะฟัง
เออ เออ
เอ้ยยังไงอะ
เริ่มงงๆนะหนูฟังก็หนูงงๆเลยเนี่ยผอม
งงนะผอมจนนม
ไม่
จนหน้าอก
โต
พี่บุ๋มก็ต้องผอมลงนะเพราะว่าเราจะเห็นพี่บุ๋มบ่อยนะฮะวันก่อนก็เพิ่งเห็นนะฮะออกรายการพี่ยุทธนะฮะ
โต อืม
<laughs> ก็ ไปอยู่ตามสนามแข่งรถเป็นผู้จัดการทีมแข่งรถถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ใช่
แดดก็ร้อนนะฮะอากาศก็อบอ้าวนะฮะ
อืม
งานก็เยอะนะคือวันหนึ่งนี่ก็วิ่งประมาณ11รายการ11งานนะฮะ11 ราย
โอ้โ
13 13
การ 13แล้วเพิ่มมาอีก2นะ
ห
13
ฮะ
โอ้โห
ไปเหนือลงใต้อีสานภาคกลางลงทะเลขึ้นมาบนบกแล้วพุ่งไปบนฟ้าต่อนะฮะแต่ว่าเรื่องจริงเรื่องจริง
เอออันนั้น อันนั้นนี้แบบว่าโอ้โหสะเทินน้ำสะเทินบกมากเลยนะจริงเหรอ
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงนี่เรื่องจริงถามพี่บุ๋มดูสิจริงไหมพี่บุ๋ม
ค่ะ จริงค่ะบางวันก็
เห็นไหม
อืม
เคยรับงาน สมุยกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพค่ะวัน
อืม
โอ้
เดียวกัน
จริงเรื่องจริงนะแต่ว่าสิ่งที่ยังคงอยู่นะฮะนั่น
ค่ะ
อืม
ก็คือผิวพรรณที่สวยแล้วก็อารมณ์ที่อารมณ์ดีเหมือนเดิมนะแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะฮะรูปร่างที่เหมือนกับว่าจะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะแสดงว่าเธอต้องมีเคล็ดลับอะไรสักอย่างหนึ่งมีเคล็ดลับอะไรครับพี่บุ๋มขา
อืม
เคล็ดลับเนี่ยนะคะมาจากที่ทำให้เขาเรียกว่า พูดตรงๆ Narcisse
อ่า
เออ
Narcisse เนี่ยแหละแต่ Narcisse ช่วยยังไงหลายคนก็บอกว่าอุ้ย
ฮะ
Narcisse จะช่วยให้เปล่งปลั่งอกฟูรูฟิตอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดกันเอาขอพูดตรงๆคำนี้เลยที่เขาใช้เป็นคำตลาดนะ
อ่า ฮะ
อืมค่ะ
มันใช้ได้มากน้อยแค่ไหนมันใช้ได้จริงแต่หลังจากที่เรามีอะไร firm firm ฟูฟูขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถดูแลรูปร่างตัวเองของเราอื่นๆได้ด้วย
อืม ฮะ
รูปร่างในฝันของผู้หญิงคืออะไร นมเป็นนมเอวเป็นเอว
อ
สะโพกกลม
สะโพืกกลมผาย
ม
อืม
โห
ถูกไหม
ถูก
ถูก
ผิว
ถูก
อยากจะได้มาก
พรรณเนียน
อืม
ผิวพรรณเนียนเนียนผู้ชายลูบมาไม่มีสะดุด
ปึ๊บ
อืม
อ๋อ
แป้งไม่ต้องลงโบ๊ะเยอะเพราะสิวฝ้ากระไม่มีดูซะ
อืม
โอ้โห
นี
นะฮะ
่
และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นอารมณ์ต้องสดใสด้วยนะฮะ
ถูกต้องอารมณ์ดีค่ะมีความเขาเรียกความร่าเริงอยู่เสมอใครๆก็หาเด็กๆก็มา
ใช่
ฮะ
อาจารย์อันนี้สำคัญเลยประการนี้
เออ
ถูกเปล่าเพราะว่า
สำคัญ
ฮะ
เรามีความขำอยู่เสมอเรามีความ
อืม
ฮะ
สดใสอยู่เสมอคุณขาสวยขนาดไหนหน้าสวยขนาดไหนแต่งหน้าเครื่องสำอางแพงขนาดไหนก็ตามนั่งหน้าบึ้งหงุดหงิด
อืม
คันเนื้อคันตัวโอ๊ยแกเป็นใครเนี่ยเอ้าเมื่อกี้แนะนำกันอยู่
น่ะ เสียบุคลิกภาพ
แย่มากแย่
อืม
อืม
มากทุกอย่างเนี่ยมาจากฮอร์โมน
ฮะ
อืม
ดังนั้นต้องบำรุงให้ถูกส่วนค่ะถ้าเกิดฮอร์โมนเราแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยนะคะจะทำอะไรก็ตามจะลดความอ้วนสักนิดสักหน่อยเราก็จะได้รูปร่างที่สมส่วนขึ้นมาแต่ความแข็งแรงของร่างกายและผิวพรรณก็ยังคงอยู่
ฮะ อืม
อืมเอออันนี้สำคัญมากเลยนะ
สำคัญ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวก่อนหนูดูจากพี่บุ๋มชอบขับรถชอบขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
นะ
อืม
แต่ขอโทษผิวพี่บุ๋มไม่คล้ำเลยนั่นที่โดนแดดตลอดเวลาเลย
อืม ฮะ
ขับมอเตอร์ไซค์เล่นเรือใบ
อืม โอ้โห
ดำน้ำ
ถ่ายแบบกลาง
โอ้โห
ถ่ายแบบ
กลางแดด
ถาม
อืม
เต่าได้ว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่จะถ่ายแบบแล้วพี่ไม่เคยทาครีมกันแดดบนตัว
อืมนั้นขอ
อืม
ให้ดูในตามนิตยสารเพราะว่าอะไร
จริงเหรอ
อืม
พี่ไม่มีตัวเงาเงาเห็นไหม
ฮะ
อืม
ตัวน้ำมันเงาเงาอันนั้น
ฮะ
ไม่มีเลย
คือกันแดดแต่พี่ไม่มีนะ
ขอแอบถามนิดนึงพี่บุ๋มกินกูต้าด้วยหรือเปล่าคะ
กูต้าไม่
หรือไปแอบฉีดมาหรือเปล่า
เออแล้วแอบฉีดหรือเปล่าเขาเส้นเลือดหรือเปล่าทำไมถึงแบบว่าไม่ค้ำ
โอ้ ไม่
หน้าผิวยังสวยเปล่งปลั่งอยู่เลย
เลยนะ ใช่งานก็เยอะทำงานเยอะมาก
กูต้าเนี่ยนะคะอันนี้ขอบอกน้องๆให้เป็นความรู้สักนิดหนึ่งกลูต้าไทโอนเนี่ยจะ มันดีในการช่วยลดพวกตัวเม็ดสีผิวใต้ชั้นผิวเนี่ยนะคะให้ไม่ทำงานนึกภาพออกใช่ไหมคะ
อืม
ฮะ
หลังจากที่โดนแดดหรือโดนการเร่งของฮอร์โมนหรืออะไรก็ตามมันจะไม่ทำงานมันก็จะหดตัวลงเมื่อมันหดตัวลงคุณก็จะดูขาวกระจ่างขึ้นแต่การฉีดเนี่ยจะอยู่สักประมาณ2อาทิตย์ค่ะ
อ
อืม
นะคะคุณจะดูกระจ่างใสเนี่ย2อาทิตย์แต่มันก็จะตีกลับมาใหม่
ืม
อืม
นึกภาพออกใช่คุณก็ต้องคอยฉีดเข้าไปเรื่อยๆการฉีดกลูตาไทโอนที่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันทำงานได้อย่างไร
อืม
มันทำงานโดยการที่มันเข้าไป control ฮอร์โมนตัวหนึ่งคือต่อมไร้ท่อที่แถวตับ
อืม
นะคะเมื่อมัน Control ต่อมไร้ท่อบริเวณแถวตับของคุณแล้วเนี่ยเพื่อในการลดการผลิตเม็ดสีผิวของคุณแล้วเนี่ยนะคะมันได้ผลก็จริงแต่เมื่อวันหนึ่งคุณต้องกินยาคุณไม่สบายขึ้นมากินยาหรือใส่อะไรขึ้นไปตับแข็งค่ะ
อืม ตับแข็งเลยเหรอคะอ
อืม
ตับืแข็งโดยที่ไม่ต้องกินเหล้าเลยนะคะ
ม
อ๋อ
อืม
จะมียิ่งถ้าเกิดกินแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยตับเสียพังทุกอย่างจบชีวิตค่ะ
โอ้ย
อ๋อนะ
อันตรายมากเลยอะกูต้าเนี่ย
อันตรายมากแล้ว ย้ำอีกนิดนึงนะว่ากลูตาไทโอนที่ขายในเมืองไทยเนี่ยนะที่เขาไปบอกว่าเอามาจากอิตาลีบ้างฝรั่งเศสบ้างอเมริกาบ้างขอบอกเลยนะเอามาจากประเทศเพื่อนบ้านหมดนะเป็นของปลอมหมดนะ
จริงเหรอคะ
เรื่องจริงค่ะเรื่องจริงแล้วก็
ใช่
อืม
มันใช้ side effect ของการรักษาโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะฮะ
โอ้โห
มาฉีดให้กับคนมนุษย์เราแล้วก็มันจะมีผลระยะยาวนั่นก็คือดวงตาของเราด้วยเช่นเดียวกันนะ
อืม
ทุกอย่างที่เป็นเม็ดสีนะคะดวงตาเองก็เป็นตัวสีเหมือนกันถูกไหมคะไม่งั้นเราจะมีลูก
อืม
อืม
สีตาที่ต่างกันได้อย่างไรทุกอย่างมันก็จะซีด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 หมดเลยลดการทำงานนั่นเองค่ะอะไรที่เกินไปก็ไม่ดีอะไรที่น้อยไปก็ไม่ดีนั่นคือ
อืม
อืม
ทางสายกลางอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้อยู่แล้ว
ฮะ
ดูแลตัวเองกลางๆสบายๆเลือกของดีๆ ใช้ชีวิตให้เป็น
ฮะ
อืม
เรื่องของเรื่องคือใช้ชีวิตให้เป็นบุ๋มเองเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักมากอย่างที่เต๋าบอก
อืม ฮะ
นะคะก็มีงานให้ทำก็ทำเต็มที่จะได้มานั่งไม่ต้องมานั่งนึกเสียใจที่หลังว่าทำไมวันนั้นฉันไม่ทำขนาดนั้นทำไมวันนั้นฉันไม่ทำขนาดนี้ทำมันให้เต็มที่ทุกอย่างเลยคนก็ยอมรับผลงานของเราใช่ไหมคะ
ใช่ อืม อืม
อืม
และพอจะเล่นก็เล่นให้เต็มที่เลย
อืม
มันคือความสุขของเราไงมันคือชีวิตมันคือความสุขจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็ทำให้มันเต็มที่เช่นเดียวกัน
อืมใช่
อ
ดังนั้น
ืม
ทุกอย่างเราต้อง balance ชีวิตของเราให้ได้เรื่องของความสวยความงามก็เช่นเดียวกันโอเคพี่ได้ตำแหน่งมาเหมือนกับฟ้าประทานมาให้
ฮะฮะ
แต่เราจะทำอย่างไรฉันถึงจะอยู่สวยคงกระพันให้ได้นานที่สุดเพราะเดินไปไหนคนก็ยังตัดสินใจคุณว่า
อืม
นี่ไงอดีตนางงามนี่ไงยายนางสาวไทย
อืม
ตายตัวจริงทำไมแก่แก่มันรับไม่ได้อ่ะ
แล้วไม่
อืมรับไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะหลายคนเนี่ยที่เป็นนางงามหรือเป็นดาราเนี่ยพอเลิกเป็นไปแล้วเนี่ยนะฮะ คือถึงแม้คุณจะเลิกเป็นไปกี่สิบปีเนี่ยแต่ความเป็นนางงามหรือนางสาวไทยเนี่ยมันจะอยู่ติดตัวคุณไปตลอดื
อ ม
อยู่
ชีวิตอืม
โดยเฉพาะเธอจะรู้เรื่องนางงามดีมากใช่ไหมคะเพราะอยู่ในแวดวงนี้มานานเธอจะรู้ว่าคนเวลาคนเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยยิ่งคุณบอกว่าอุ้ย
ค่ะ ฮะ
คนเราอะโดนนินทาอยู่เสมอหลายคนก็เครียดใช่ไหมไปทำงานในอือฟฟิศหรืออะไรก็ตามก็
อ ม
อืม
โดนนินทาใช่ไหม คนเราเขาคนโดนทุกวงการค่ะเพียงแต่ว่าคนในวงการเราเป็นที่รู้จักเยอะไอ้วงนินทามันก็กว้าง
อืม ใช่
ก็แค่นั้นเองแหละมันก็โดนนินทากันทุกวงแต่เราจะเครียดอะไรขนาดนั้นขนาดไหนเราไม่สนเราฟังไว้
อืม
อืม
แต่เราก็ปรับปรุงตัวเอง
อืม
ของดิฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยว่า แต่ก่อนโดนนินทาโดนเมาส์อ้วนนู่นนี่นั่นดูมั่นใจแต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องยอมรับบุ๋มได้อยู่ตรงนี้คือมันสวยขึ้น
อืม
อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับความสวยของพี่บุ๋มจากภายในสู่ภายนอกนั่นคืออะไรคะ
อืม
นั่นคือ Narcisse ค่ะดิฉันค้นพบตัวนี้มานานนะคะก็
อืม
จากการที่เจ้าของเขาเป็นโรงงานผลิต เราเรียกว่าผลิตให้กับหลายๆยี่ห้อ
อืม
แล้วโรงงานเองเขาเลยคิดว่าทำไมในเมื่อเขารู้จักแหล่งของดีแหล่งของที่ราคาถูกทำไมไม่มาทำเพื่อคนไทยด้วยกันในราคาที่ถูกที่สุดแต่ได้ของที่ดีที่สุดและเห็นประสิทธิภาพในการรับประทานมากที่สุดบุ๋มมานั่งคุยคอนเซปต์กับเขาคือบุ๋มเวลาจะรับเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเนี่ยบุ๋มไม่ได้รับง่ายๆนะ
อืม
ฮะ
เพราะว่าบุ๋มจะดูก่อนว่าไอ้นั่นดีไหมไอ้นี้ดีไหมบุ๋มบอกได้เลยว่าทุกๆวันมีคนติดต่องานพรีเซนเตอร์บุ๋มตลอด
อืม
มีตลอดค่ะเพราะเขารู้ว่าเวลาบุ๋มพูดเนี่ยคนเชื่อขนาดไหนเพราะที่ผ่านมาบุ๋มเป็นคนตรง
ฮะ
ถูกไหมเป็นคนตรง
อืม
บุ๋มบอกทุกคนว่าฉันถือศีลห้า
อืม
ฉันเป็นคนตรงดูแรงก็จริงแต่ฉันก็ไม่เคยขนาดพูดจาเอาขวานจามหัวใครหรืออะไรขนาดนั้นแบบเป็นคนตรงเพราะว่า
อืม
อืม
เป็นคนเชื่ออยู่ในคำว่าเครดิตเนี่ยคำว่าเครดิตมันสำคัญที่สุดในชีวิตดารา
ฮะ
อืม
ดังนั้นในเมื่อเป็นแบบนี้ก็อยากจะต้องพูดให้มันว่า
ฮะ
คุณใส่มันจริงหรือเปล่า
อ่าใช่
ดิฉันนั่งดูเป็นชั่วโมงขอโทษนะคะอยากทำท่าให้ดู
อืม
ฮะ
นั่งเปิดแฟ้มเขาอะค่ะเจ้าของโรงงาน
ฮะ
ปึ๊บปึ๊บ
อืม
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
อืม
มันใช่เหรอใช่นะโอเคเคลียร์
อืม
เออ
อืม
โทรเคลียร์กับหมอพี่อย่าง
ฮะ
โอ้โห
นี้เลย
ฮะ เพราะว่าไม่ได้เลยนะของพวกนี้พี่บุ๋ม
พี่เคลียร์เลย
อืม
ละเอียดมากเพราะว่าตอนแรกเนี่ยได้คุยกับพี่บุ๋มตั้งแต่แรกเลยพี่บุ๋มบอกว่าเต่าพี่นะเปิดแฟ้มดูทีละตัวทีละตัวแล้วก็ถามเลยถามพี่ออฟเจ้าของเลยนะว่าตัวนี้คืออะไรตัวนี้กินแล้วมันจะได้ผลอะไรแล้วก็พี่บุ๋มเนี่ยจะเช็คกับคุณหมออีกทีนึงว่าเห็นผลจริง
ค่ะ
อ
ไหม
ใช่
ืม
อืม
ทำไมต้องเป็นวิตามินซีประเภทนี้วิตามินซีมันมีอยู่ในโลกเยอะแยะมากมายนะคะแต่ทำไมต้องเป็นวิตามินซีประเภทนี้ทำไมเขาใส่กี่มิลลิกรัมมิลลิกรัมขนาดนี้มันจะเห็นผลจริงไหมพี่เช็คหมด
อืม
โหยพี่บุ๋มละเอียดมากเลย
อืม
ละเอียดค่ะคือไม่ใช่
นะ
ละเอียด
ว่าเห็นตังค์แล้วโอ้ยรับเลยไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่พูด
อืม เออ
แล้วทำไมพี่พูดได้ละเอียดขนาดนี้เพราะพี่
อืม
ศึกษามาหมดไง
ฮะอืม
เอาแล้วทำไมกิน Narcisse ปุ๊บถึงดูสาวขึ้นดูผิวเปล่งปลั่งขึ้นอันนี้อยากรู้เร็วๆเลย
อ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไม่ได้อยากรู้มากตอนนี้
ใจเย็นเย็นนะเพราะช่วงหน้านี้นะฮะเราจะมาเปิดเผยนะว่าทำไมทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Narcisse แล้วถึงดีขึ้นและทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Narcisse แล้วทำไมถึงดุมดุมขึ้นพักสักครู่ค่ะ
ผู้หญิงอายุ 28 ปีขึ้นไป มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคติดต่อทางมดลูก เพราะมดลูกในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงตามอายุ ทำให้ส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวัน เช่นวิตกกังวล เกิดความเครียด ปวดท้องอย่างแรง เจ็บแน่นที่ท้องน้อย สาเหตุมาจากปัญหาภายในช่องคลอด เช่นปัญหามดลูกหย่อน หรือปีกมดลูกบวม เกิดอาการตกขาว เป็นช็อกโกแลตซีสต์และปัญหาอกคล้อยตามวัย แต่ถ้าได้รับสารอาหารที่มีแร่ธาตุสังกะสีเข้าไป ก็จะช่วยให้มดลูกคืนสู่สภาพเดิม หรือสารอาหารต่างๆจาก Narcisse Narcisse จะช่วยเสริมมดลูกที่เคยมีปัญหาให้คืนสู่สภาวะปกติ ให้ผู้หญิงกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข คืนรักหวานกลับมาอีกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ Narcisse
ทำงานด้านนี้ผมต้องรอบรู้ทุกเรื่องค่ะ แต่ไม่รู้สึกเบื่อเพราะสนุกกับงานตลอดค่ะ ผู้หญิงยุคใหม่สมัยนี้ไม่ได้เป็นแค่แม่บ้าน ดังนั้น working woman อย่างเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น และต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะทำอย่างไรล่ะคะ ก็ออกกำลังกายไงคะ มีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น และกินอาหารที่มีประโยชน์ยังไงล่ะคะ เคยได้ยินไหม You are what you eat และสิ่งดีๆเพื่อตัวเองอย่าง Narcisse ยังไงล่ะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Narcisse ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญ 5 ชนิด มาเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ใส่ใจทั้งความสวยงามและสุขภาพที่ดี พร้อมรับสิ่งใหม่ๆในทุกวันนะคะ พิเศษวันนี้ Narcisse 1 กล่องมูลค่า 1,800 บาทเท่านั้นสำหรับ 30 สายแรกแถมฟรี Narcisse กล่องเล็ก 10 แคปซูลมูลค่า 650 บาท โทร 0875104888 และ 0875104999 ตลอด 24 ชั่วโมง จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
กลับมาพบกับรายการสวยด้วย Narcisse นะคะในเบรกที่ 2 นี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเบรกที่แล้วนะเรานะคะมีเคล็ดลับนะคะจากพี่บุ๋มด้วยนะคะว่าทำไมทานแล้วเนี่ยถึงสวยขึ้นและทำไมทานแล้วเนี่ยถึงแบบว่าหน้า
อืมอันนี้รีบอยากรู้เลย
อกมันใหญ่ขึ้นนะคะ
อยากจะมีบ้าง <chuckles> โอ
มันฟูขึ้นนะคะนี่ต้องมาถามพี่บุ๋มเลยเพราะว่าพี่บุ๋มเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดของไม่ดีจริงเนี่ยพี่บุ๋มไม่เอาคำว่าปนัดดาวงผู้ดีมาการันตีแน่นอนถูกต้องไหมฮะ
้ อื
ถูกต้องค่ะ
ม
อยากให้เห็นจากหลายๆ หลาย ๆ อย่างที่บุ๋มทำนะคะ
อืม
อืมค่ะ
ประสบความสำเร็จทุกอย่าง ขอใช้คำนี้ด้วยความภาคภูมิใจ
อืม
เพราะว่าอะไร
ฮะ
เพราะว่าทุกอย่างเราตั้งใจจริง ทุกอย่างเราใช้ความจริงใจกับผู้บริโภคนะคะ
ฮะ ฮะ
เหมือนกับ Narcisse เนี่ย บุ๋มบอกว่าบุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์ แต่บุ๋มยอมรับเป็นพรีเซนเตอร์บริษัทนี้โรงงานนี้เพราะอะไร เพราะว่าบุ๋มสำรวจเขาถึงโรงงานเลยนะคะว่าโรงงานได้คุณภาพไหม
อืม
ผลิตภัณฑ์อย. อย. เดี๋ยวนี้มีอย. 2 แบบนะคะอย.
อืม
สำหรับขอในส่วนของส่วนผสมกับคุณสมบัติด้วยแต่ของ Narcisse เขาเคลมได้หมดนะคะ
อืม
อืม
แล้วอย. ถึงขนาดถึงว่าได้รางวัล SME
ฮะ The Best
อื
นะคะ
ME Award อืม
ม
ถูกต้องค่ะ ซึ่งรางวัลต่างๆที่การันตีไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะไม่มีคุณภาพเกิดขึ้นกับคำของว่า Narcisse เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของส่วนผสมต่างๆ ที่เขาใส่เข้าไป มันเป็นปริมาณที่เข้มข้นพลิกหลังกล่องดูนะคะ ยืนเทียบกับยี่ห้ออื่นเลย ต่อให้พนักงานเดิน ในห้างในร้านเดินมาคุณคะ เนี่ยยี่ห้อเนี้ยจะให้ช่วย จะให้ช่วยแนะนำอะไรไหมคะ บางทีพนักงานเขาจะแนะนำในส่วนที่เขาได้เปอร์เซ็นต์
ฮะ
อันนี้เราต้องระวังนิดนึงนะคะ
อืม
แต่เราก็จะบอกว่าขอดูเปอร์เซ็นต์ข้างหลังกล่องนะคะ เวลาดูเนี่ย
อืม
มาชี้กันดูนะคะ โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองในนี้นะคะ เขียนเป็น 120 มิลลิกรัม
ค่ะ
คอลลาเจนจากปลา 155 มิลลิกรัม ascorbic acid นะคะอยู่ที่ 50 มิลลิกรัม 50 มิลลิกรัมในที่นี้เนี่ยนะคะ อันนี้ขอขยายความนิดนึงในส่วนของวิตามินซีนะคะ จริงอยู่วิตามินซีที่คุณกินเนี่ย ถ้าเกิดคุณกินทั่วๆไปเป็นเม็ด 1,000 มิลลิกรัมเนี่ยนะคะ แต่มันก็ออกมาทางปัสสาวะในส่วนที่เกิน
อืม
ดังนั้น 50 มิลลิกรัมมันก็ค่อนข้างจะเพียงพอในแต่ละวัน เพราะว่าถ้าเกิดคุณทานผักผลไม้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่วันๆไม่ยอมทานอะไรเลยยกเว้น Narcisse อย่างเดียว อันนั้นก็แย่นะคะ อันนั้นคือเขาสามารถคำนวณได้ในปริมาณต่อ 1 วัน
ค่ะ
แล้วแบบนี้เนี่ยเป็นแบบธรรมชาติด้วยนะคะ ที่สามารถที่จะค่อยๆดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะคะ แต่ถ้าเกิดวันนั้นบังเอิญฉันกินส้มไป 4 กิโลนะคะ
ค่ะ
อันนั้นส้มบางวันไงบางวันอยากกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
อืม
นั่งรอสามีกลับบ้านนะคะ
อืม
นั่งกินส้มไป 4 กิโล วิตามินซีที่กินเข้าไปมันก็ออกมาทางปัสสาวะค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่มีการตกค้างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ Zinc amino acid ดีเลตนะคะ ในส่วนตัวนี้เนี่ยคือสังกะสี สังกะสีตัวนี้จะช่วยในการปรับฮอร์โมนของคุณให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีโคเอนไซม์ Q10 อันนี้ตามกฎกติกามารยาทเขาอยู่ให้ที่ 25 มิลลิกรัม
อ
อืม
นะคะสูงสุดของอย.คืออยู่ที่
ืม
29 มิลลิกรัมนั่นเองนะคะ
อืม
แต่ในส่วนของการใส่ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเพื่อมันต้องหลายๆตัวเข้าด้วยกันนะเหมือนกับต้มยำอ่ะ
ออกฤทธิ์เสริมกันออกฤทธิ์เสริม
อ
เหมือน
กัน
ืม
ต้มยำอ่ะมันต้องมีทั้งตะไคร้มะกรูดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ฮะ
ใช่เพื่อให้มันกลายเป็นต้มยำที่
ฮะ
ต้มยำ
อร่อย แต่นี่ก็เหมือนกันเหมือน
ใช่นะฮะ
Narcisse ค่ะเขาก็คำนวณหลายๆอย่าง เพื่อหาตัวที่สามารถทำให้ฮอร์โมนคุณ เติบโตแข็งแรงได้ เมื่อฮอร์โมนเติบโตแข็งแรงได้ความสวยความสาวมันก็ยังอยู่
อืม
อืม
ถ้ามีรูป